ให้กำลังใจครอบครัวยงยุทธ ด่วน วงการบันเทิงเศร้า สิ้นแล้วยงยุทธ เสียชีวิตกะทันหันมาก ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเศร้าวงการบันเทิงเมื่อยงยุทธ มีแสง สุดยอดมือทรัมเป็ตของไทย จากวง ดิ เอ็มพอสซิเบิล เดอะ ฮอต เปปเปอร์ หลังจากมีอาการป่วยเรื้อรังมานาน โดยมีกำหนดสวดอภิธรรม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ธันวาคม และพิธีฌาปนกิจวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ที่ศาลาสิบ วัดลาดพร้าว กำหนดการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเจ็ดนาฬิกา พิธีรดน้ำศพ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สวดพระอภิธรรม วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สวดพระอภิธรรม วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบนาฬิกา ถวายเพลพระ สิบห้านาฬิกา ประชุมเพลิง